คนที่เกิดราศีเมษครับในวันนี้นะครับคุณอาจจะมีมุมที่เจอนะครับปากเสียงนะครับกับเพศหญิงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นคนใกล้ชิดนะฮะคุณจะเถียงเขา ไม่ขึ้นครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญนะฮะคุณอาจจะต้องยอมความไปนิดหนึ่งปัญหาจุดนี้จะได้ทุเลาเบาบางลงนะครับ คนที่เกิดราศีพฤษภครับในวันนี้ครับคุณต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายครับบางคนนั้นต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับโรคเก่าครับโรคเก่ากำเริบครับ เป็นเบาหวานเป็นความดันแต่ลืมกินยานะฮะโรคต่างๆเหล่านั้นผุดขึ้นมาในรอบวันนี้เมื่อฟังคำพยากรณ์แล้วนะครับคุณอาจจะต้องจัดแจงจัดตารางนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับเสียงเตือนเสียงปลุกนะครับปัญหาตรงจุดนี้จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นนะครับคนที่เกิดราศีมิถุนครับในวันนี้คุณมีมุมที่จะมีโชคครับโชคนั้นเกิดจากอะไรเกิดจากการกระทำของตัวคุณเองแต่เก่าก่อนครับคุณอาจจะมีโชคในเรื่องเกี่ยวกับการเงินโชคในเรื่องเกี่ยวกับการงานโชคในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักก็แล้วแต่ท่านนะฮะแต่โดยภาพรวมแล้วจะทำให้ชีวิตคุณนั้นดีขึ้นมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีกรกฎครับในวันนี้ครับคุณมีมุมที่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลครับจากคนรอบข้างครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับแค่คุณนั้นพร้อมที่จะเสนอหน้าไปเจอท่านท่านก็พร้อมที่จะเกื้อกูลคุณเป็นการตอบแทนครับอาจารย์ภู่ขอการันตีครับคนที่เกิดราศีสิงห์ครับในวันนี้ครับเป็นวันที่จะต้องเสียเงินครับไปกับครอบครัวครับค่อนข้างที่จะเยอะครับแต่เป็นการเสียเงินที่ทำให้คุณนั้นมีความสุขมีความสำราญเกิดขึ้นครับพาครอบครัวครับไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงครับทำให้มีมุมของการปิตินะฮะเกิดขึ้นกับสภาวะของครอบครัวของคุณในรอบวันนี้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีกันครับในวันนี้ครับเป็นวันที่ชงเชงชงเชงนะฮะมากเป็นพิเศษครับอาจจะมีเรื่องจุกจิกนะครับกับเรื่องไม่เป็นเรื่องครับแต่เอาเถอะครับนะหูทวนลมไปซะอาจารย์แนะนำครับปัญหาจุกจิกจุกจิกเหล่านี้ก็จะหมดไปครับคนที่เกิดราศีตุลครับในวันนี้ครับคุณมีตำแหน่งที่โดดเด่นในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินครับเพราะฉะนั้น คุณรอคอยข่าวในเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่ผ่านมาครับคุณจะได้รับการตอบสนองที่ดีกลับมาในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดราศีพิจิกครับอิจฉานะฮะเป็นวันที่ดีของคุณครับคุณอาจจะมีโชคที่ดีนะครับผมจากผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลคุณครับโดยเฉพาะเพศหญิงนะครับสูงวัยนะครับผมผิวขาวๆนะครับไม่เอาะนะฮะตรงนี้นะฮะจะเกื้อกูลคุณในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานและเรื่องของการเงินที่ดีให้กับคุณได้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีธนูครับ มีโอกาสที่จะเป็นภูมิแพ้นะฮะนะอากาศมลพิษนะฮะช่วงนี้นะฮะมันมีมุมที่จะปรากฏนะไม่ว่าจะอยู่ภูมิภาคไหนก็ตามทีครับเพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับระบบทางเดินหายใจนะฮะ ปอดนะฮะเป็นสิ่งสำคัญเลยหาหน้ากากนะครับผมนะมาปิดบังนะครับนะมาป้องกันนะครับผมจะเป็นการดีในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดราศีมังกรครับวันนี้ทำตัวนะฮะไร้สาระไร้สาระแปลว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเครียดนะฮะมากจนเกินไปครับมันทำให้นะความเบื่อหน่ายเซ็งด้านชาของคุณมีเยอะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำครับทำตัวไร้สาระบ้างก็เป็นการดีจะทำให้คุณนั้นมีความสุขตลอดวันครับคนที่เกิดราศีกุมครับในวันนี้ครับถือว่าเป็นดาวเจิดจรัสครับจะทำการอะไรก็ตามทีนะครับเป็นที่นะจับจ้องมองคุณครับและคุณก็สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆนะครับผมที่เขาหรือเจ้านายคุณนะฮะ ที่มอบหมายให้กับคุณนั้น ทำได้ออกมาอย่างดีครับสิ่งนี้นะฮะมันจะเป็นเครื่องชี้วัดในเรื่องเกี่ยวข้องกับผลสำเร็จของการงานต่อไปในภายภาคหน้าทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีมีนครับในวันนี้ครับเป็นวันที่จะต้องบู๊ล้างผลาญครับนะอะไรที่เข้ามาปุ๊บเราสามารถที่จะชนนะฮะ ปัญหาจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าคุณนั้น ไม่ยอมถ้ายอมเสร็จปุ๊บเสียเปรียบไม่ยอมปุ๊บนะฮะมีอำนาจเหนือในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาได้ตรงนี้อาจารย์ภู่ขอการันตีครับ